เยี่ยม เรามาเริ่มด้วยคุกกี้กัน ง่ายเหมือนปอกกล้วย ย่าจะทำให้ ฉันไม่สัญญานะ แต่ฉันจะลองดู แล้วมันต้องใช้งานยังไง อันกลมๆนี่เพื่ออะไร บางทีอาจจะไม่จำเป็น เอายายหนู เธอกำลังทำอะไรน่ะ ดูนะว่ามันต้องทำยังไง ค่อยๆรีดเป็นแผ่นๆ จากนั้นก็ตัดด้วยวงกลมแล้ววางบนถาดอบ จากนั้นก็เอาเข้าเตาอบ ฉันทำไม่ได้แน่ๆ คิดสิ คุกกี้ต้องเป็นวงกลมใช่ไหม งั้นก็แค่ตัดแป้งโดเป็นวงกลม และน่าจะใช้ได้แล้ว วัตถุดิบที่สำคัญที่สุดก็คือลูกกวาดสกิโตฉันชอบมันที่สุดเลย ทำได้ดีมากหลานย่า แล้วคุกกี้ของฉันเป็นยังไงบ้างนะ ไร้ที่ติเหมือนเคย เยี่ยม ฉันไม่ขอแสดงความคิดเห็น นี่มันคุกกี้ของฉันนี่ นี่มันคือศิลปะ ด้วยความสามารถระดับโปรทำให้มันเกิดขึ้นได้ ดูสิว่าบ้านขนมปังขิงหลังนี้มันสวยขนาดไหน แต่ก็ขอบคุณสำหรับไอเดียดีๆนะ ฉันจะตกแต่งมันด้วยลูกกวาดสกิโต และขั้นตอนสุดท้าย โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ทำให้บ้านคุกกี้นี้ดูเหมือนปกคลุมด้วยหิมะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย หลานรัก นี่ไม่ใช่คุกกี้ของเธอนะ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าไฟกำลังไหม้ เราต้องเอาคุกกี้ออกมาโดยด่วน บางทีอาจจะช่วยชีวิตมันได้ โอ้ไม่นะ ช่วยมันไว้ไม่ทันแล้ว อันนี้คือคุกกี้เหรอ หนูไม่แน่ใจว่ามันจะกินได้ไหม แล้วแล้วเรามีอะไรตรงนี้ ว้าว บ้านขนมปังขิง สวยสุดๆไปเลย แล้วมันก็อร่อยมาก อืม บ้านหลังนี้แหละ ชนะ จะพลาดได้ยังไงล่ะ ฉันคือมือโปร และตอนนี้หนูก็อยากกินเบอร์เกอร์และเร็วๆด้วย ฉันทำได้ หรือบางทีอาจจะไม่ นี่มันเนื้อบดเหรอ แย่น่าขยะแขยงสุดๆ ฉันนึกออกแล้ว แทนที่จะใช้เนื้อบดสุดสยอง ฉันจะใช้อย่างอื่นที่น่ากินกว่า อย่างเช่นช็อกโกแลต มันออกมาดูดีมากเลย เยี่ยม คนอื่นเป็นยังไงบ้างนะ ขนมปังหอมกรุ่นจากเตา แต่ต้องทอดมันสักหน่อย จะได้กรอบๆ คุณย่ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับขนมปังกรอบๆหนึ่งและสองเกือบเสร็จแล้ว น่าประทับใจดี และสิ่งที่สำคัญที่สุดของเบอร์เกอร์ก็คือเนื้อฉ่ำๆ ขอยืมเนื้อบดหน่อยนะ ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็แค่จี่ลงไปบนกระทะ และก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง โอ้หลานรัก เธอกำลังทำอะไรนะ ใจเย็นๆค่ะคุณย่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมหนูเพิ่งตัดสินใจที่จะย่างมาร์ชเมลโล่และเพิ่มมันลงไปในเบอร์เกอร์ จากนั้นก็เพิ่มแผ่นเจลลี่ และกดลงไปแรงๆ นี่แหละคือวัตถุดิบทั้งหมดชอบไหมคะ ไม่ใช่คู่แข่งของฉันเลยเพราะฉันทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด ดูเนื้อพวกนี้ก่อนสิ ฉันจะเพิ่มเบคอนลงไปด้วยมันไม่เคยมีคำว่าเนื้อเยอะเกินไป ที่เหลือก็แค่วางลงไปและใส่ชีสอีกชั้น เห็นด้วยถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชั้นเดียวมันน่าเบื่อสุดๆแต่ถ้าเป็นหลายๆชั้นล่ะนี่แหละที่ทุกคนต้องการ ใช่แล้วฉันต้องเป็นคนโปรดแน่ๆ มันออกมาดูดีสุดๆโอ้ไม่นะฉันจะไม่ยอมแพ้ ค่อยๆบรรจงวัตถุดิบ แล้วก็ถึงเวลาเพิ่มซอส ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเพราะฉันทำมาจากใจ โอ้เป็นเบอร์เกอร์ที่น่ารักจริงๆ ขอเพิ่มอีกหน่อยมันจะได้กรอบนอกนุ่มใน โอ้ร้านรักได้จากหัวใจวายเอา ไม่เอานะคุณย่ามันดูดีออก ทาดา ว้าวใหญ่จัง เบอร์เกอร์สามชั้นหนูจะลองอันนี้ก่อนเลย อืมฉ่ำสุดๆอร่อย ตอนนี้ก็ตาแก่แล้วเพื่อนยาก อ๋อมันหล่นออกหมดเลย
What?
ช่างเถอะก็ยังมีเบอร์เกอร์เหลืออีกอัน ดูน่ากินมากด้วย มาลองกัน มีทั้งเจลลี่ทั้งนูเทลล่า เยี่ยมแต่เบอร์เกอร์ของเชฟชนะ ยินดีด้วยค่ะ รู้ไหมนี่มันไม่ยุติธรรมเลย ครั้งนี้หนูอยากกินนักเก็ตทุกคนจะทำได้ไหม ง่ายจะตาย คุณย่าเตือนสิ ดูนั่นเจนนิเฟอร์อยากกินนักเก็ต โอ้ได้เลยเริ่มแรกต้องเทน้ำมันลงไปบนกระทะ โอ้ย่าคะแบ่งน้ำมันให้หนูได้ไหม ขอบคุณค่ะ แปลกจังทำไมมันถึงไม่ออก บางทีต้องเขย่าแรงกว่านี้ โอ้เร็วเข้า โอ้ไม่ได้ดั่งใจเลย โอ้ล้านละใครเขาทำกันแบบนั้น เอาละสิ่งที่สำคัญก็คือรสชาติ และเพื่อที่จะทำให้มันอร่อย ฉันต้องทำด้วยความรัก และต้องหมักไก่ก่อนด้วย ด้วยการตอกไข่ จากนั้นก็จุ่มไก่ลงไปในไข่และคลุกกับเกล็ดขนมปัง เยี่ยม ตอนนี้ก็มาทอดกันเลย น่าอร่อยสุดๆ อืมกลิ่นหอมกรุ่น เธอไม่อยากลองเหรอเชฟ เออไม่ล่ะ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ฉันทำให้นักเก็ตดูหรูหรา เหมือนกับทองคำเลย และแน่นอนการจัดจานก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง และมันจะต้องอลังการสุดๆ ฉันนึกออกแล้ว ตอนที่เธอไม่อยากเสียเวลาทำอาหาร เธอต้องใช้อาหารแช่แข็งนะสิ ฉันจะห่อนักเก็ตด้วยชีส และฉันจะทำเกล็ดขนมปังที่อร่อยที่สุดจากชีโตส ก่อนอื่นฉันต้องทุบมันให้เละ หลานรัก ระวังหน่อย ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะ มาดูกัน เย้ ใช่เลย ตอนนี้ก็แค่คลุกนักเก็ตกับผงชีโตส และเอามันไปทอด ฉันรับรู้ได้ถึงรสชาติที่มันจะต้องยอดเยี่ยมสุดๆ จนฉันไม่อยากเอามันให้น้องเลย ฉันเกือบลืมไปนะ จะกินนักเก็ตโดยไม่มีซอสมะเขือเทศได้ยังไง ตอนนี้มันก็สมบูรณ์แบบแล้ว โอ้โห นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย นี่มันนักเก็ตทองคำเหรอ แต่รสชาติมันธรรมดามาก เอาละหนูจะลองอันต่อไป เย้ หนูชอบอันนี้มากกว่าอีก แต่ก็ยังมีเหลืออีกอันนึง สีแดง เยี่ยม อืม แถมยังมีชีสสอดไส้ด้วย แน่นอนว่าจานนี้แหละคือผู้ชนะ เย้ ฉันชนะ เห็นนั่นไหม เห็นหรือเปล่า ฉันชนะ ทุกคนทำพิซซ่าได้ไหมหนูอยากกิน ไม่มีปัญหา ฉันทำก็ได้ โอ้พิซซ่า ฉันทำได้ และต้องใช้ซอสมะเขือเทศด้วย ใส่มันลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแป้ง และตอนนี้ก็เพิ่มชีส ยิ่งใส่ชีสเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อย และแน่นอนอย่าลืมเปปเปอโรนีไม่อยากจะรบกวนนะคะ แต่ ดูสิ ฉันเป็นเชฟ แป้งบินได้ โอ้ยมันบินไม่ได้ อย่าเสียใจไปเลยหลานรัก นี่เอาชิ้นใหม่ไป ขอบคุณค่ะคุณย่า อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว พอกันทีกับซอสมะเขือเทศแสนน่าเบื่อ มาลองใช้ครีมมัชเมลโล่ดีกว่า ฉันจะใส่มันลงไปเยอะๆ จากนั้นก็แต่งหน้าพิซซ่าแบบนี้ และแน่นอน ด้วยลูกกวาดสกิตเทิลยังไงล่ะ อะไรก็อร่อยด้วยสิ่งนี้ และฉันก็จะเสร็จแล้ว ใช่ล่ะ พวกเธอคงเห็นแล้วว่าความไม่เป็นมืออาชีพ พิซซ่าของฉันจะเป็นแบบ healthy สุดๆ ไม่มีแล้วแป้งสีขาวๆน่าเบื่อ ฉันทำให้มันน่าสนใจกว่าด้วยแป้งสีดำ ดูนั่นสิ ฉันทำได้มากกว่านี้อีก และตอนนี้เราก็มานวดแป้งกัน ต้องทาแป้งด้วยซอสมะเขือเทศสุดพิเศษ พิซซ่าถึงจะอร่อยเหมือนในร้านอิตาเลียนสุดหรู และฉันจะเพิ่มชีสลงไปด้วย เยี่ยม และก็กุ้ง ยังไม่หมดแค่นี้นะ เพิ่มหอยแมลงภู่ลงไปด้วย อาหารชั้นสูงเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวให้พร้อม อ๋อ ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกันนะ อ๋อ ฉันคิดว่ามันเสร็จแล้ว เยี่ยม มาลองกินพิซซ่ากัน ต้องถูกปากแน่ๆ กลิ่นหอมมาก อ่าก็ไม่เลวนะ เดี๋ยวก็ได้รู้ เดี๋ยวก็ได้รู้ น่าสนใจจัง อี นั่นอะไรนะ นี่มันหอยแมลงภู่จริงๆเหรอ หนูไม่อยากกินมันเด็ดขาด แต่อันนี้สิน่าสนใจกว่าเยอะเลย ดูเหมือนลูกกวาดสกิตเทิล อ่าแต่หน้าตามันดีกว่ารสชาตินะ โอ้แต่ชิ้นนี้สิ ดูเหมือนพิซซ่าปกติ และกลิ่นก็หอมมากด้วย อืม รสชาติอร่อยเหาะเลย ใช่อันนี้แหละผู้ชนะ ยินดีด้วยค่ะคุณย่า ขอบคุณจ้า ฉันคือผู้ชนะ พิซซ่าของฉันดีกว่าอีก ไม่รู้ไม่ชี้ ไมลี่ได้บะหมี่ที่น้อยมาก ส่วนเควนตินมีบะหมี่ช็อกโกแลตขนาดกลาง แต่โซฟีมีบะหมี่ที่ใหญ่ที่สุด ต้องแบบนี้สิ แน่นอนเราจะเริ่มจากไมลี่ ยังเร็วเกินไปที่จะอารมณ์เสียนะ ลองก่อน ก็ได้ มาชิมกัน ฉันไม่เคยลองบะหมี่ช็อกโกแลตมาก่อนเลย โอ้โห มันอร่อยมากๆ ไม่อยากให้เรื่องนี้จบเลย โอ๊ย อะไรเนี่ย ถ้วยเหรอ ฉันไม่กินมันหรอก เฮ้ย เจ็บนะ ไมลี่อย่าทำแบบนั้นอีก ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว มันลองบะหมี่สักเส้น โอ้โห อร่อยอะ ทีนี้ฉันอยากกินอีกเยอะๆ ใช่ สุดยอด นี่มันอร่อยจริงๆ โอ้โห นิ้วของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ต้องเลียให้เกลี้ยง อร่อย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว มาละลายบะหมี่ช็อกโกแลตกันเถอะ ในเรื่องนี้เราจะใช้ไดร์เป่าผม เจ๋ง ตอนนี้มันกลายเป็นของเหลว ดูสิทุกคน กลิ่นหอมเหลือเชื่อ มาเทใส่แก้วกัน สุดยอด ทีนี้ก็เหลือแค่ต้องเพิ่มวิปครีม วิเศษและเสียบหลอด ว้าว น่ากินจังเลย ต้องลอง โอ้โห ใช่เลย อร่อยมาก รสชาติช็อกโกแลตเข้มข้น ตาเธอและโซฟีเร็วเข้า ได้เลยเพื่อนๆ ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ มันดูน่าอร่อยมาก มีเยอะมากๆ ฉันอยากกินอีกเยอะๆในครั้งเดียว อืม อร่อยจัง เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุด ดีจัง ฉันมีบะหมี่ตั้งมากมาย โอ้ย ฉันอยากกินให้หมดเลย วิเศษ ฉันจะจัง เอ้ย ฮะ นั่นคืออะไรอะ ฮ่าฮ่าโซฟี อะไรอยู่ในจมูกเธอ มันคือบะหมี่ หยุดหัวเราะนะ ฉันจะแก้ไขเดี๋ยวนี้ เขายังชั่ว ทีนี้ก็มากินต่อกันเถอะ นี่มันอร่อยมาก วิเศษเลย อยากกินไหมเดี๋ยวฉันแบ่ง ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน ลุยเลย ลงมือพร้อมไหมเพื่อนๆ ทีนี้ก็มากินด้วยกันเถอะ มันเยอะเกินไปสำหรับฉันนะ จริงเหรอขอบคุณนะ โซฟีน่ารักที่สุดเลย เฮ้ยข้าวโพดที่เล็กที่สุดในชีวิตฉันเลยอะส่วนฉันมีข้าวโพดขนาดกลาง สาวๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นอะไรแบบนี้ มันคือข้าวโพดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน สุดยอดไปเลย ไมลี่เธอได้เริ่มก่อนนะ ก็ได้ มาลองกัน แต่ว่าทำยังไงดีล่ะ นึกออกแล้ว กินให้หมดทีเดียว ดูฟันของฉันสิ มันสดใสมาก เพื่อนๆว่าไงล่ะ เออใช่ ไมลี่เธอนี่เหมือนเคย ไม่เอานะตลกออก เรียบร้อย หมดแล้ว ถึงตาโซฟี ใช่ตาฉันเอง ต้องคิดอะไรสักอย่าง ฉันจะกินมันเฉยๆก็ได้ ฉันชอบข้าวโพด โซฟี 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 กินได้ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ฉันเต็มไปด้วยข้าวโพด แต่ช่างเถอะ ฉันชินแล้ว สุดยอดเลย โอ๊ยขอโทษนะเควนติน ไม่เป็นไรหรอก กินเสร็จหรือยังอะงั้น ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันมีข้าวโพดฝักมหึมา หยิบข้าวโพดมาหนึ่งเม็ดดีกว่า โอ้โห เป็นไง อร่อยจังเลย ฉันชอบข้าวโพด อยากกินอีก ใช่ อร่อยจริงๆ โอ้โห เควนติน นายกินข้าวโพดหมดจริงๆเหรอเนี่ย มันใหญ่มาก ชิ้นสุดท้ายแล้วเออ เออ ใช่ นายทำได้ยังไงอะเหลือเชื่อ โอ้โห โซฟีมีน้ำพุช็อกโกแลตอันน้อยๆ เควนตินมีน้ำพุขนาดกลาง และมาร์ชเมลโล่ด้วย ส่วนไมลี่โชคดีที่สุด เธอได้น้ำพุอันใหญ่มากและมาร์ชเมลโล่ก็ใหญ่สุดๆ งั้นมาเริ่มจากโซฟี ได้เลยฉันทำได้ เพราะมันเล็กมากต้องเสร็จไวแน่ แค่ต้องจุ่มในน้ำพุช็อกโกแลต ทีนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยจัง อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้อ่ะ อืม โอ้จริงด้วย ฉันยังมีช็อกโกแลตให้ดื่ม อร่อยจัง โอ้โห ฉันชอบช็อกโกแลต โอ้ย หมดแล้วอ่ะ น่าเสียดาย โซฟี มีช็อกโกแลตติดปากเธอนะ โอ้ ขอบคุณนะ ทีนี้ก็ตาเธอ ฉันรอมาตั้งนานนะจุ่มมาร์ชเมลโล่ในช็อกโกแลต ดูน่ากินมากๆ ต้องลอง อร่อยจัง ทีนี้ฉันอยากกินมาร์ชเมลโล่ให้หมด โอ้ไม่นะ มันหล่นนะ โอ้ ดูเหมือนว่าน้ำพุช็อกโกแลตของฉันจะระเบิดทำยังไงดี สาวๆ ไปไหนกันทำยังไงดี มันจะระเบิดแล้ว ช็อกโกแลตกระเด็นไปทั่วเลย แล้วหัวเราะอะไรกันล่ะ นี่ไมลี่ตาเธอแล้ว เร็วเข้า ได้เลย มาลองมาร์ชเมลโล่ยักษ์กับช็อกโกแลตของฉันกันเถอะ โอ้โห มีช็อกโกแลตเยอะมากๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องลองแล้ว อร่อยเกินบรรยาย ฉันมีความสุขมากๆ มาร์ชเมลโล่ก็นุ่มๆ เพื่อนๆ อะไรกันเหรอ อยากกิน ฉันไม่ให้หรอก ฉันไม่แบ่งจะกินคนเดียว ไมลี่ขี้งกจริงๆ โซฟี ฉันนึกอะไรดีๆได้ อยากมีส่วนร่วมไหม มาดื่มช็อกโกแลตของเธอกันเถอะ ฉันจะใช้หลอดป๊อปขนาดใหญ่ มันได้ผลจริงๆ เจ๋งไปเลย ดูสิ ว้าว มันได้ผล ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ เอามาใส่น้ำพุของฉันได้ดีกว่า เจ๋งไปเลย ได้ผล เราคืออัจฉริยะ อร่อยจังเลย โอ้ ทำไมช็อกโกแลตของฉันหมดเร็วจังเลยอะ เน่ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ขี้ขโมย ไม่ยุติธรรมเลยอะ ให้ตาย ฉันมีโดริโต้เล็กๆ ฉันมีขนาดกลาง ส่วนฉันมีถุงใหญ่มาก จะบ้าตาย มันเผ็ดมากเลยนะ ฉันเกลียดอะไรเผ็ดๆ มาดูกันว่าในถุงมันจะเป็นยังไง โอ้โห มันใหญ่เหลือเชื่อ ส่วนฉันมีขนมชิ้นเล็กๆ รสชาติจะเป็นยังไงล่ะ เป็นไง ส่วนฉันมีขนาดกลาง ยังดูน่ากลัว ค่อยๆกัด ฉันกินแล้ว ก็ไม่เลวนะ ทีนี้ก็ถึงตาฉันแล้วอ่าน่ากลัวจังเลย ฉันได้ใหญ่ที่สุด มันไม่ยุติธรรม แต่ฉันต้องกินให้หมดเพราะพิสูจน์ว่าฉันแข็งแกร่ง ฉันทำได้ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ไม่มีอะไรนะฮะฮะฮะเผ็ดจังเลยอะมันร้อน ไฟไหม้ช่วยด้วย ข้างในของฉันกำลังไหม้อะสาวๆทำยังไงดี ฉันยิ่งแย่กว่า ไฟมาแล้ว เออเออเออพวกเธอ เมื่อกี้มันรุนแรงมาก เป็นยังไงกันบ้าง มานั่งบนตักฉันทำไมเนี่ย เฮ้ย